นี่คือเพิ่งเห็นเลยกันเหรอ เดี๋ยว ด้านนี้ดีเลย์มากกว่าจะขำ หรือว่าเขาเห็นหวีของพี่วะ เอาไม่ได้พกหวีมาเหรอวันนี้
สงสัยเขาจะดูเคเบิล
เอาดู เคเบิลมันจะ delay ประมาณ2 นาที
เดี๋ยวอาจารย์คีย์บอร์ดกอกลับแป๊บนึง
เป็นห่วงเป็นใย อยู่กินยังไง สบายดีหรือเปล่า
เราเจาะกลุ่มตลาดแล้วเจาะกลุ่มตลาดแล้ว
เห็นเธอสุขเศร้าก็ทำให้เหงา ใช่ ไหม
ลูกคอเพลงอะไรวะเนี่ย
ร้องไห้หาพ่อเธอเหรอ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตาร้องไห้หาแม่เธอเหรอ เห็นเธอตะโกนเรียกหา เจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้า
ผมอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสเห็นมุมกล้องของผมจริงๆขอพี่หันหลังแล้วขอล้าอีกทีได้ไหม คือมุมกล้องของผมนี่มันเห็นแบบเต็มๆขอที่หนึ่งขอที่หนึ่ง หันหลัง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 
เจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้า
เป็นการออกเสียงทางเกาหลีพี่ป๊อป
ให้แม่เธอมา
โอ้โห ยังมีย้ำยังมีย้ำ
เช็ดน้ำตา อีกคน น่ารักอ่ะ ไม่ใช่ผลงานเพลงครับผม
มิสเตอร์เนิร์สเจอทุกคนครับ
มีเวลาสัก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วย2-3มีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆกรุณาฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ หากพอมีเวลาขอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง หลับตาลงไปเห็นแต่ใบหน้าเธอตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอ คิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักครั้งสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดถึงใครแต่เธอผู้เดียวในใจฉันคิดว่าใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ บอกให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจ
ครับผม
คือเหลือคนเดียวที่ผมยังไม่ได้ตีคือพี่เจี๊ยบ
ครับอันนั้นก็จะ
แต่ว่าไม่ต้องตีอะไรมากเขาเป็นหมันนะฮะ
อันนี้ยังไม่ตีอีกเหรอครับพี่ป๊อปครับ อันนี้ก็สุดยอดแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวให้บิ๊กเลิฟลงไปทำไปพักผ่อนอย่างสงบแล้วกันนะฮะข้างล่าง
ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอพี่ก้าเลิฟขอจากไปอย่างสงบครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมือพี่กันเลย ครับ ไปเล่นงานแซยิดหรือไงเนี่ย ทำไมมันช้าขนาดนี้เราเอาให้มันแบบอัพบีเดียวคุณบี้เดอะสตาร์บี้เดอะสตาร์ อารมณ์ณบัดนี้ ลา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  งานเหลือเกินห้ามใจ โว้โอ เธอเนียนมากไปมั้ง จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงหัวใจละลายหัวใจละลายละลายทุกคนเต้นตาม จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนจะมองยิ่งเพลอตัว จะซ้ายเงยก็กลัวเดี๋ยวใครจะหิ้วไปซะ มา จำจะดำจำว้าวน้ำบัดนาวนั้นโดนใจ ไม่สวยไม่ยอมฟังใคร ญี่ปุ่นคนไหนไหมเธอนี่ก็เป็นแล้ว อยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่าอยู่ไหนจะไม่ยอมล้างเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอา ไหม โอ้หน้าบัดนาวอย่า โอ้ปากกังนังสาว โอ้ปากกังนังสาว เดี๋ยว บางทีเราพวกเราก็เยอะไปเปล่าวะ คนไม่ใช่ตู้เพลงจะได้อะไรทุกเพลงล่ะ มันก็ต้องมีบ้างมันต้องมีบ้าง แต่อย่างที่บอกขอเพลงอะไรมาพยายามไปจัดให้นะครับ
ใช่ครับพยายามครับ
มาที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่แล้วอะไรนะ คันหู เดี๋ยวเชิญแผนกฝ่ายสรรด้านชั้น2เลยนะครับ ผมว่าทุกวันนี้ชีวิตของผู้หญิงพวกเราเปลี่ยนไปเยอะ ถ้าสมมติคุณจะมาหาหมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่แต่คันหูจริงๆนะ คุณหมอถามเป็นไรคันหูค่ะ คุณจะกล้าบอกกันไหม
คุณหมอจะมองหน้าทันที
คันหูค่ะคุณหมอคือมันคันหูอยู่ข้างใน เอาสำลีมาปั่นเนี่ยก็ไม่หายนะคุณหมอ
ซึ่งพูดเรื่องจริงหมดเลย
ได้ไหมคันหู
ผมมัน ร้องไม่เป็นจริงครับ
อะไรหูหยีอะไรอีกแล้วอ่ะ หยี ศักยภาพทำไมมันต่ำอย่างเงี้ย ได้
เนี่ยโชว์ทีไหม
หนึ่งเพลงหนึ่งเพลงเลือกมา
ให้พี่แบงค์เลือกให้แล้วครับเรียบร้อย
โอ้โห เอาเพลงหล่อเลย
มีคนเลือกให้ไง
มีคนหล่อเลย เดี๋ยวให้เลือกให้นะให้ร้องเพลงด้วยกันไหม
เดี๋ยวเป็นแฟนกันซ้อมร้องกันก่อน
ให้ร้องด้วยกัน
มีร้องก่อนไหม
ได้เลย
ในคืนที่ฟ้าเต็มไปด้วยฟ้า
หยี
กันมองไปบนฟ้าไกล
คนที่ไม่น่าจดจำแห่งวงการ
หัวใจ
คนคนนี้แหละ
สุดสายตา มีแต่ เรา ดูจะล่องลอยและมอบความรักให้
จิ้นอย่างคู่จิ้น
นี้จะคอยดูแลรักฉัน
แฟนผมครับ
แฟนเขา
จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้ว่าใจของฉัน
ทุกคนช่วยกันจ้า
ช่วยกันมา Come on
จะมีแค่เธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันออกมาจากหัวใจ ฉันและดวงดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามาใกล้เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
ไหนๆร้องกันสองคนแล้วต้องมีอีกหนึ่งคนแน่นอนนะ
เอาไว้ก็ใช่ไม่ใช่แน่ ดูดีดูแน่แม่ไม่ใช่
เดี๋ยว ร้องเพลงอะไรวะ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร
เอาอยากฟังพี่ป๊อปร้องไหม
ป๊อปฟังมาหน่อย
พี่ป๊อป
ช่วยกันนะ
มาช่วยกัน
รักเพียงแต่
เดี๋ยว
อ้าว
ทำไมก่อนหน้านี้ทำไมเธอร้องกันดังดัง พอถึงตอนฉัน เธอหักหน้าฉัน เธอ หักหน้าฉัน
ช่วย
เอาใหม่เอาใหม่ again
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่ โอบกอดเธอ รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามาไกล เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม เราจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด ต่อให้โลกสลายหายไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า ลบเลือนห่างไกล ใจฉันให้เธอ มันเป็น
มองตากันได้ไหม
รู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ ฉันลอยข้ามฟ้า ฉันกลางดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากลางกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ฉันอยากจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
ขอบคุณมากครับ ยียี
ขอบคุณครับ
แบงค์เกพาวเวอร์แล้วก็เจี๊ยบแพนด้านะครับขอบคุณมากครับพี่